สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ครับ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ้านี้วัดได้ เจ็ด องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ในระดับบน ปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะจะอี้ทำให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน